ในเวลาพักเที่ยงได้กินไอ้ฝนมันเนี่ย
อันเนี้ยก็
เอียงก็แก้ว
หนึ่งไก่ตัวเขา
หนึ่งไก่นะ
อย่า
ขัวขัวไก่กันขัวไก่กัน ไก่บ้านมันเนี่ย
ไก่เหนียว
ไก่เหนียว
เหนียวอีหลีฟันมาขอเลยเนี่ย
<laughs> มีดประคมบ่หรือว่าไง ฝนตำพริกไว้นะสูตรพิเศษเลยเนี่ยเห็นบ่
นั่นแหละ
มันต้องต้มบ่ต้องต้มเนาะพริกไอ้ของหอมแดงเนี่ย
บ่
ต้องต้ม
ตามมึงเดียว
ไปเบิ่งทานม้วนทานหม้อติป่ะ หุงไว้บ่โดนเหรอ <coughs> ใส่อย่างนี้ฝนเครื่องเนี่ย
ใส่ พริกไทยดำแล้วก็ หอม
หอมหัวแดง
หัวแดงแล้วก็พริก
ตึกพริกแห้ง บะกรูด
นั่นแหละ นั่นแหละ
ใช่ไหม ปะน้อใส่ช่วงท้ายแม่นบ่
อย่า
อ๋อ โอเคครับโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งตอนปรุงเที่ยวเดียวเลยครับผม
จัง
พอตำเครื่องเสร็จปุ๊บเขาก็เอาใส่หม้อเลยบ่เกี่ยว
อย่า
ใส่หม้อเลย
ฝนตักน้ำใส่นี่เครื่องแก้ว
โอ้ลืมเอาน้ำมาไว้ครับ
เออก็นี่น้ำนี่ไงดอก ใส่กันเนาะน้ำก็บ่ต้องใส่หลายติ
อืมคุกคิกคุกคิก
กุกกิ๊กกุกกิ๊ก
สูตรเล็บรุดเนี่ยเอา
เด็บไก่
เล็บค้นน่ะดูด
น้ำดูด
ไปป่ะ
เอาใส่โคกเอาใส่โคกห้ามพอ
เออใส่โคกแหมพิสูจน์เด้งเด้บ้าลวงปุ๊บมันหยิบเป็นต้มไก่เนี่ยมันเป็นหนึ่งไก่ด้วยบาทเนี่ยเออพอพอพอใช่อะไร หน่อยโพดดิ หน่อยโพด
ไหนไหนไหนเนี่ย
อืม พอใส่เสร็จปุ๊บก็ข้างหม้อฝนฝน หยิบทานใช้
เนี่ย
ใช้อีกหน่อยด้วย
ใส่สดหอยเนี่ย สุดเนี่ย
จระบี
เอ้ยมันจะระบีอยู่วะ
<laughs> ว่าจระบีไหม น้ำมันชิโร่เนี่ยพยาพันธ์มาน้ำมันอย่างวะฝนน้ำมันชิโร่ ไอ้ลืมหรอวะ
ไม่ใช่โดนเอง
น้ำมันชิโร่น้ำมันอย่างวะ ลืมหรอวะ
เอามันไทยไป
น้ำมันเสียน้ำมันเสีย
อ๋อน้ำมันเสียน้ำมันเครื่องเสียเด้ออ๋อ
งาน
มาทำน้ำมันชิโร่เด้อ
นี่นี่ขับไปเนี่ย
อย่าง
แป้งนัวแป้งนัว
อ๋อ
สูตรนี้ต้องหลับตาใส่
คันเหมือนตายเลย
เดี๋ยวเขาเห็น
อ๋อ
โอ้ยโลโลโล เอาละต้องใส่หลังกล้องตัว
มันมันเป็นของเล่นนี่นะอันนี้ มันของแท้เลยนะ เอาถุงนะเกี่ยวใส่หวดหวดหวดเลย
แจกมือเห็นแล้ว
เดี๋ยว สู่ มือสื่อเอาอย่างคนมาเลยดิ
เสื้อน้ำปากไหมเออ
พอป่ะเนี่ย <laughs> ฝนมันเก็บมาพอได้ไปกับพอนะ ไปเปิดจักราชน้ำป่าขวดใหม่ <laughs> จะโมงไงตอนนี้
ทิ้งอ่ะทิ้งอ่ะ
จะโมงเหรอเที่ยงไป
สูตรนี้ต้องใส่ไปอยากแก้สุดๆเนี่ย
ไม่ได้กินบ่ายสามถึงมื้อนี้
แค่เหนียวเพียงข้าวเดียว
เห็นปะ
แม่น
อยู่ที่ว่าสิเอาเหนียวเดียวชื่อเอาพลอยนะ
เออแม่มันน่าใส่ถุงเลย
ไปยัง
ใส่ถุงก็บ่แตกต่างกันดำเรือ
เอาละ
ใส่น้ำบอกหน่อย
ใส่อะไรบ่ได้ มันจะเป็นต้ม
ต้มเป็ด เช็คคอยเช็คได้เลยวะเนี่ย
ไปเลย
ไปเลยดิ เช็คแห้ง
ห้าเด็กด่ามึง
เออหนึ่งไก่ใส่หม้อ หอมกุย
เออขอไปตัด
เออ เอาฉันแล้วเนอะ
เอ
เออ
อ
ให้มากินดิ เนี่ยติ๊กว่ะ
สูตรอีสานเนี่ย
อืม
สอนลงไป
ที่ว่าอะโอ้มันที่มันที่เปื่อยดิ
น้ำทีละอูทีละอู
โอ้
ยัดไปยัดไปยัดไป
ยัดไว้ยัดไว้อ๋อมันสวด
นี่ความลับไหมเนี่ย
ความลับเลย
โอ้ใส่ทัน ไปชอบเตี๋ย
หลายคนปะ
หลายโห
เอ้ยมันค่อยสวย
มีฝนวิ่งอีกนะเดี๋ยวฝน วิ่งทางล่างนะเออ
ออกอีกเลยจังเลย
ได้ฝาหมอได้ฝาหมอมาบ่เนี่ย
บอกแล้ว
เอาดิแบบเรียวๆเล่นป่ะ โอเค ขึ้นเตา
สูตรนี้ไม่ต้องเบิ่งดูยากสุดเนี่ย
นั่นป่ะพ่อปุ้ยฝาปิดดิ
เพราะว่าขั้น
เออ โอเคมาพออันตอนสุกที่เราได้ป่ะเนี่ย น้ำดิเช็คดูปิงได้แล้ว เออหมออุ้ยมันเฮียเลยเออ
ฝนฝนฝนตัดดีมีอีกฝน
ไปจัดไปกล้วยมา
เอาไปตองซะไม่ต้องเอาไปกล้วยเด้อ
ไม่ต้องเอาไปตองด้วยเอาไปกล้วย
ต้องมาแบบนี้
เอาไปตองเอาไปตอง
เออ
เอาไปกล้วยเอาไปกล้วย
ไปตองไหม
เอาไปกล้วยนะ
เออเอออืม
โอเคป่ะเนี่ย
เนี่ย
น้ำ
ต้มดิเนี่ย
น้ำมาเดี๋ยววะ
น้ำมันอยู่ในเนื้อเด้อเปิดออกเปิดออกมันแล้วไง
อะไรปะ
มันสองใบ
แสดงว่าเราปล่อยไว้น้ำก็ไม่เลยดิสินะ
อย่า
โอ้ตายเสียกลายเป็นต้มตี แสดงว่าต้องขับมันต้องให้มันซึมมันปะ
ช่วงท้ายเขาต้องเปิดให้มันระเหยออกมันจะแห้งพอดี
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอเคครับ เดี๋ยวพ่ออีกแค่นึงเลยตอนซุยเลยครับผม อืมซีดเลยสุกแล้วใส่ใบกะเพรากับ ใบมะกรูดเพื่อความหอม พูดอะเบิ้งเบิ้งไม่ค้นหลด โคตรอมตะ เบิ้งคือแห้งคักแห้งแน่แท้ว่าเกี่ยว
แห้งแล้ว
สูตรแห้งบ่เนี่ย
สูตรบ่มีฝาหม้อ
เมื่อกี้หน้าแม่บอกหลายเยอะมางวดนี่เองน้ำเฮียวะ โม โมหิวติจานล้วงเด้
เอา
ก็บอกใช่เนาะ
เอาคุกเลยเดี๋ยวใส่ปุ๊เลย ฝนเอาใส่ตำหุ้งไหมฮะ คุยเลยคุยเลยครับคุยเลย ฮอนบ่ฮอนเหรอจี
หอนอยู่นะ
ใช่ไหมอ่ะหนึ่งไก่หน้าเครื่องมันบ่ค่อยพร้อมเนาะ แล้วทีนี้ก็จะดูตาปลาจิงโกแหละ ตับยังไม่สุกอยู่นะตับ <laughs> อย่าบ้าเลยดิ
ตับบานตับบาน
ตับหวาน ตับหวานครับมาพี่น้องกินข้าวได้บาทเนี่ย อืม
ช้อนมีสองอันเด็ดอยู่
ส่วนบักหลายเด้ไอ้เห็นน่ะ
นะครับบรรยากาศมุมนี้ อืมโอ้เมียงเฮ้ยไปเฮ้ย
อาจารย์ไม่อีกจานนึงนะ
ใส่หมูห่อไว้พร้อม
ยอดวะ
อืม ที่เด็ดที่เด็ด ที่เด็ดเลย
โอ้หัน
แมงแมงหลายเหรอ
เป็นไงเอ้ยนัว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  มาเอากินข้าว ฝนชิมไหมฝนเป็นยังไงลองชิมเลย นี่
นั่น
จิ้มน้ำก่อนเลย มาดิจ้า
เออ
เป็นไง
จืด
โอ้ยกินเค็มหลาย เสือบเยอะ
นิสนิส
นี่หนังนะลิ้นน่ะ
อืม
อยากฟังไงบ้าง หาเยี่ยมขอหาเยี่ยมขอ
อืม อืม แข่งตะก้อนเนาะจัน แข่งน้องแข่งด้วย
มันห่อนเจ็บปากอยู่
คนไหนอ่ะ อืม สูตรบ้านๆ ที่เด็ด <laughs> ฮ้อนฮ้อนเก็บอาการ โอเคครับกินข้าวข้าวเด้อ
ทุ่งไม้นะ